คลินิกชีวรักษ์
108คำถามกับคลินิกชีวรักษ์สถานี Health Plus แจกชามะเขือพวงฟรีให้กับผู้ป่วยโรคใด พิมพ์ C เว้นวรรค1ถ้าคุณคิดว่าเป็นโรคเบาหวาน และพิมพ์ C เว้นวรรค2ถ้าคุณคิดว่าเป็นโรคมะเร็ง มั่นใจในคำตอบส่งมาด่วนที่ 4642787 4642787 ผู้โชคดี รับรางวัลผลิตภัณฑ์ไบโอไลท์พลัสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหนึ่งเดียวที่ช่วยคืนชีวิตใหม่ให้กับเซลล์ของร่างกาย ขนาดบรรจุ 50 แคปซูล ราคา 2,500 บาท ส่งมาก ยิ่งมีสิทธิ์มาก
เอาละค่ะส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากนะคะ
ครับ ครับ เอาละครับอาการไหล่ติดนะครับก็ต้องบอกว่าคุณผู้ชมตอนนี้เป็นกันเยอะมากทีเดียวนะครับอันเนื่องมาจากการนั่งทำงานที่ผิดท่าผิดรูปนะครับหรือว่าการออกกำลังกายที่หักโหมนะครับก็อาจจะทำให้เกิดอาการเหล่านี้ขึ้นได้นะครับวันนี้นะครับเรามีผู้เชี่ยวชาญนะครับที่จะมาแนะนำนะครับในการบำบัดรักษานะครับด้วยการครอบแก้วนั่นเองในช่วงสุขภาพดีกับชีวรักษ์ครับ
อืม อืม ค่ะ
ช่วงสุขภาพดีกับชีวรักษ์
และตอนนี้นะครับเราก็มีผู้เชี่ยวชาญนะครับที่จะมาแนะนำนะครับในเรื่องของการบำบัดรักษานะครับด้วยการครอบแก้วนะครับเราอยู่กับสินแสหญิง ประยูรเนตรคณานุรักษ์ครับผู้เชี่ยวชาญจากศูนย์ธรรมชาติบำบัดครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปกติจะเป็นอาจารย์หยางนะคะเชิญตรงกลางเลยค่ะ
เชิญเลยครับ ก่อนอื่นต้องถามก่อนเลยครับอาการไหล่ติดเนี่ยมันมีอาการเป็นยังไงฮะ
อ๋อค่ะอาการไหล่ติดนะคะก็คือว่าจะมีอาการปวดบริเวณหัวไหล่นะคะแล้วก็จะไม่สามารถ
ครับ
ตรงนี้ป่ะคะ
ยกแขนขึ้นได้ใช่ค่ะรอบๆหัวไหล่เลย
รอบๆหัวไหล่เลยนะคะ
ค่ะแล้ว
มัน จะบวมแดงอะไรไหมฮะ
ถ้าดูจากลักษณะภายนอกจะไม่เห็นเด่นชัดนะคะว่าจะมีอาการแดงอย่างนี้แต่ว่าจะผู้ป่วยสามารถรับรู้ได้ตัวเองค่ะว่ามีอาการเจ็บ
อือฮึ อือฮึ อืม อือฮึ
แล้วก็บางท่านก็จะลามไปถึงสะบักหลัง
พี่เฟยเคยเป็นไหม
สะบักหลังตรงไหนคะ
ค่ะช่วงตรงนี้ค่ะช่วงบริเวณนี้
อื
อ่
ค่ะ
ม
ก็ช่วงหัวไหล่สองข้าง
า อ
มันคือผู้ป่วยที่มาเข้ารับการรักษาเนี่ยโดยส่วนใหญ่อาการที่เป็นเนี่ย
ืม ยกไม่ขึ้นแขน
หนักแค่ไหนฮะคือแบบเจ็บปวดทรมาน
ค่ะ ใช่ค่ะก็คือจะปวดมากนะคะไม่สามารถจะทำกิจกรรมภายในชีวิตประจำวันได้
อะไรยังไงครับ อืม
อย่าง
อือฮึ
เลยอะค่ะ
เช่นใส่
อือฮึ
อย่างเช่น
เสื้อแล้วเจ็บไหมคะ
ใช่ค่ะถ้าเกิดจะใส่เสื้ออย่างเช่นเสื้อชั้นในของผู้
เขาเรียกว่า
อ่าชุดชั้นใน
หญิง อันนี้ก็จะเจ็บ
อาการทุพพลภาพชั่วคราว
อ่าก็ได้
อืมถ้า
มันทำ
ค่ะ
อย่างนั้นเรียกประกันยังไม่ได้
อะไรไม่ได้ <laughs> มันทำอะไรไม่ได้ฮะ
เหมือนกับ
อาการไหล่ติด
มีอาการติดขัดไม่สามารถที่จะใช้
อือฮึ
ใช่ค่ะ
แขนได้ตามปกติ
ฮะ
ใส่เสื้อหรือใส่ชุดชั้นในสำหรับคุณผู้หญิงอาจจะมี
ครับ
ใช่ค่ะ
แบบว่าเจ็บ
ใช่
นี่คือให้สังเกตตัวเอง
อือฮึ อือฮึ
ค่ะ
แล้วมันจะหายเองไหมคะอาการเหล่านี้
อันนี้จะไม่หายนะคะคือว่าถ้าเกิดยิ่งเราไว้นานๆอย่างเงี้ยก็จะทำให้เป็นเรื้อรังได้ค่ะ
อืม เรื้อรังนี่รุนแรงถึงขั้นยังไงบ้างฮะ
ใช่ พอเรื้อรังก็คือ มีผู้ป่วยที่มารักษาที่คลินิกนะคะก็คือว่าจะมีอาการ
อืม
บางท่านก็จะมีระยะเวลา10 ปีเลยค่ะกว่าจะหายอย่างเงี้ยก็คือไม่สามารถจะทำอะไรได้เลย
โอ้ ครับ
ยกของก็ไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะพอรักษาก็คือไปรักษาทั้งฉีดยา
ครับ ครับ
กินยา
ทั้งทำกายภาพบำบัดก็ไม่ดีขึ้นนะคะเพราะว่าต้องใช้เวลามากแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเพียงแค่
อือฮึ อือฮึ
เพิ่งรู้สึกตัวได้ประมาณ2-3
อือฮึ
วันอย่างเงี้ยค่ะก็ควรจะรีบมารักษาได้เลย
ฮะ คือจริงๆแล้ว
อืม
ถ้าพูดถึงการแนะนำจริงๆเนี่ยให้ไปพบแพทย์ดีกว่าที่จะไปนวดตามสถานที่ต่างๆหรือว่าไปตามห้างที่เขามีการรับนวดอะไรแบบนั้น
อ๋อก็คือพวกอย่างไปนวดแผนไทยอย่างนี้ค่ะก็ช่วยได้เหมือนกัน
อืม ครับ
ค่ะแต่ว่าบางท่านส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ค่อยมีเวลาไปไม่ค่อยจะ
ไม่นวดไง
อ๋อ
คือ
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
รอให้เป็นเยอะก่อนจึงค่อย
ใช่บางท่านคือปล่อยเรื้อรังไงเป็น
ครับ อือฮึ
ใช่
เดือน2 เดือน3 เดือนโอ้เดี๋ยวมันก็หายเดี๋ยวมันก็หายช่างมันเถอะ
อืมอืมอืมอือฮึ
มันก็ยิ่งจมจมจมเส้นอะเลือดมันก็
ค่ะ
อันตราย
ติดขัดอันนี้เจอมาหลายคนแล้วนะคะ
อันตราย ครับวันนี้มีวิธีการที่จะมารักษาบำบัดอาการไหล่ติด
ใช่
ทำยังไงฮะ
ก็วันนี้นะคะจะมาบำบัดรักษาด้วยการครอบแก้วค่ะ
ครอบแก้ว
ครับ
เดี๋ยวก็ถามนิดนึงถ้าเราไม่ครอบแก้วเราฝังเข็มได้ไหม
อืม
ก็ได้นะคะฝังเข็มได้
ระหว่างฝังเข็มกับการครอบแก้วควรจะทำควบคู่กันหรือว่าอย่างไรจะดีกว่ากันคะ
อืม
อ๋อค่ะก็คือว่าจริงๆแล้วการครอบแก้วนี้นะคะก็คือจะเป็นจุดเดียวกันกับจุดที่ใช้ฝังเข็มค่ะ
อ
อืม
ืม
แต่ว่าก็คือการครอบแก้วเนี่ยจะมีการใช้ความร้อนเข้าไป
อืม
เพื่อไปเปิดรูขุมขนแล้ว
อืม
อืม
ครับ
ก็เอาความร้อนเนี่ยเข้าสู่ใต้ผิวหนังแล้วก็กระจายเลือดที่ค้างๆอยู่ภายใต้ผิวหนัง
อืม อ
โอ้
ื
เพราะว่า
น่าสนใจ
มก็ดีกว่าการฝังเข็มแต่
ใช่
อือฮึ
ค่ะ
ถ้าเกิดฝังเข็มด้วยแล้วครอบแก้วด้วยประสิทธิภาพในการบำบัดฟื้นฟู
ก็ ยิ่งดีขึ้นค่ะ
ก็ คูณสองดีขึ้น
จะยิ่งดีขึ้น
ใช่
นะฮะมาขึ้นแต่วันนี้เราเลือกมาหนึ่งวิธีก็คือการครอบแก้ว
อ๋อ ค่ะ ครอบแก้วอ่ะ
นะครับเรามี
อาสาสมั
อาสาสมัคร
ครมา
นะฮะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเชิญเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อืม
ค่ะคือถ้าครอบแก้วเนี่ยห้ามครอบผ่านเสื้อผ้าถูกไหมคะ
ฮะ
ใช่ค่ะ
ก็จะต้องแบบถอดเสื้อ
อืม
อันอย่างนี้เราสังเกตเลยไหม
เขาขึ้นเตียงเลยเหรอเขาไม่คุยอะไรกับเราใช่ไหม
ขึ้นเตียงเลย ไม่ต้องคุยค่ะพี่คุย
โอเค
ค่ะ
ยังไงคะ
ค่ะ
คุยไม่ได้
อย่าง
อ่ะครับเริ่มขั้นตอนแรกเลยฮะทำ
อย่างค่ะ
สินแสจะต้องวินิจฉัยอะไรยังไงไหม
ยังไงก่อน
ค่ะ
ครับอ่ะใช้หมอนไหมฮะ
คะ สินแสจะทำการวินิจฉัยก่อน
ก็อย่างผู้ป่วยมาอย่างนี้นะคะ
อืม
จาก
เราก็จะต้องจับบริเวณหัวไหล่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ครับ
ถ้าเกิดว่ามีอาการเนี่ยคือจะมีเป็นก้อนก้อนของเลือดนะคะ
อืม
อืม
ค่ะแล้วก็บริเวณสะบัก ก็ต้องเช็คดูค่ะว่ามีก้อนหรือเปล่า
คือถ้าเจอนี่ก็คือจะมันจะเป็นลักษณะยังไงครับเป็น
อืม
จะเป็น
ก้อนก้อนแข็ง
ก
ก้
้อนๆ
แข็ง
อนๆอ๋อ
ใช่ค่ะคล้ายๆก้อนไขมันแต่ว่าจริงๆแล้วคือเป็นเลือดที่ค้างอยู่ภายใต้ผิวหนัง
มันอุดตันใช่ไหมคะ
อือฮึ
โอ
ใช่ค่ะ
อือฮึ
้เฟซเคยเป็น
ฮะ
อย่างผู้ป่วยรายนี้ก็มีอาการนิดนึงนะคะช่วงเนี้ยค่ะ
อ๋อมีนิดนึงนี่ไงฮะ
มีเป็นก้อนๆค่ะ
โอ
จะมีเป็น้ก้อนๆแต่ว่าช่วงหัวไหล่ยังไม่ค่อยเยอะ
อ๋อ โดยส่วนใหญ่ผู้ป่วยที่มาเข้ารับการรักษาหรือว่าบำบัดเนี่ยจะ เป็นมาจากอะไรฮะ
ก็ส่วนใหญ่นะคะก็จะมีอยู่2กรณีใหญ่ๆ
อืม
กรณีแรกก็คือผู้ป่วยที่มีอายุเยอะแล้ว50 ขึ้นไปค่ะก็จะมีโอกาสที่จะเป็น
ครับ ฮะ
ไหล่ติดได้ง่ายแล้วก็อีก
อืม
อืม
กรณีหนึ่งก็คือกรณีที่ใช้หัวไหล่ทำงานหนัก
อือฮึ
ยกของหนักเกินไปอย่าง
อืม
อืม
เงี้ยค่ะ
ครับแสดงว่าผู้ที่เข้ารับการรักษาบำบัดเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็จะมีอายุที่ค่อนข้างเยอะพอสมควร
ใช่ค่ะ
อืมครับขั้นตอนแรกเราทำกันยังไงฮะ
อืม
ค่ะก็เช็ดแอลกอฮอล์ทำความสะอาดผิวหนังก่อน
ทำความสะอาดก่อนทำไมอะคะ
เฮ้ยขนลุกยังไงก็ไม่รู้ครับพี่เพชรเห็นแก้วมันโอ้
ไม่นี่คือวิธีการบำบัดฟื้นฟูสุขภาพที่มีมานานแล้วในแพทย์แผนจีนใช่ไหมคะกี่
ใช่ค่ะ
ฮะ
พันปีนะคะที่อาจารย์หยางบอกเฟสเป็นพันๆปีนะพิธี
ใช่ค่ะ
อืม
เขาใช้วิธีการแบบนี้นะคะในการบำบัดฟื้นฟูอาการ
ค่ะ
แล้ว
มีคือรายการเราเนี่ยนำเสนอไปตั้งแต่ guasha
อืม
นะที่อาจารย์หยางมาแล้วหลังจากนั้นอาจารย์ก็
อืม ครับ
ใช้วิธีการครอบแก้วนะคะตอนนี้อาจารย์บอกว่า
ครับ อือฮึ